นี่วันนี้
เราต้องการผ้าพันแผล
จะมาให้ดูของก่อนนะครับ
ไปเอาผ้าที่อยู่บนเตียงนั่นมาสิ
สั่ง เอส ซีสี่
ไม่เป็นไรฉันจะไม่เป็นไรฉันจะไม่เป็นไร
จาก Knifearmchar ราคา สี่พัน บาท
ไม่หยุดเลย
เป็นยังไงมาดูกัน ดูด้วยกันเลย
ไม่ขอร้องว่าอย่าทำอย่างนั้น ไม่นะอาจจะทำป้าช็อกตายได้มันไม่
ขอโทษทีนะครับ มีตัดตอนไปบ้าง <coughs> ลูกชายกวน
พูดแบบนี้ก็สวยสิ ใจเย็นนะ พวกเขามีปัญหาอยู่เราก็เป็นอิสระแล้วทำไมเราต้องอยู่ที่นี่ด้วย
ว้าว ว้าว
ที่นี่ก็ไปแล้วหรอกว่า จะไม่ดูนะ
เอส ซี
ก็
<coughs> นี่เลย
ทุกคนอยู่ไหน พวกนายควรไปซะ ทำไมพวกฉันต้องไปด้วยล่ะ
โอ้โห ซองใหญ่มาก
ตอนนี้
เคยมีหลายคนเขาถามกันนะครับ เคยไปอ่านดู ว่าทำไม เอส ซี ถึง เป็นซองอย่างนี้มา พลาสติก เขาบอกว่า ระหว่างกล่องกับมีดคุณอยากได้อะไรมากกว่ากัน อืม ใช่ ก็มีดดีๆสินะ ก็ไม่เชิงกวนตีนใช่ไหม <laughs> เออ นี่มีด อ๋อ ในกล่องมีมีด มีคลิปล็อก อ่า นี่ คลิปล็อก มีกระดาษ
อยู่ที่นี่มานานแค่ไหน
ใช้แล้วก็เป็น
เป็นแบบนี้มาสิบปีแล้ว เป็นเวลา
โทษนะครับ มันมือเดียว
อะไรแบบนี้มาก่อนเลย
คนคุกวิ่งฉิวเลยล่ะนาย
เคยได้ยินพวกนักการโรงเรียนคนไหมตายแล้วกลับมามีชีวิต
อืม
การคนหนึ่งที่ดูแลพวกเราขังพวกเราไว้ในโรงอาหารบอกให้อยู่นิ่งๆโยนปืนมาให้ฉันแล้วบอกว่าจะกลับบ้าน
อ๋อเป็น ใบเกี่ยวกับ วิธีเอาตัวรอดอะไรเงี้ยมั้ง
ภายในผ่านมา สองร้อยเก้าสิบสองวันแล้ว
Survivor Trip อ่า
หุบปาก พวกเราคิดว่าทหารหรือคนรักษาความสงบของชาติถึงบันไดคนหนึ่ง
อ่า โอเค นี่ประมาณนี้ แล้วก็
หมายความว่าไง
มีอันนี้
ไม่มีรัฐบาล ไม่มีโรงพยาบาลไม่มีตำรวจ
ว้าว
ไม่มีอะไร
แตนแตนแตน
ฉันพูดจริง
อืม ว้าว เอส ซี
และลูกฉัน
สี่
เมียฉันล่ะ พวกนายมีอะไรให้พวกฉันพอจะติดต่อกับครอบครัวได้บ้าง
ให้ดูแค่นี้ก่อน แล้วเดี๋ยวจะมารีวิวต่ออีกทีคลิปหน้าแล้วกันนะครับ
ไม่มีคอมพิวเตอร์
อ่าสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับผม ไปแล้ว
จากที่เราเห็นประชากรจำนวนไม่น้อยกว่าครึ่ง